วันที่ 13 ธันวาคม พ.ศ. 2567 อาคารอเนกประสงค์ชั้น 2 สถาบันวิชาการป้องกันประเทศ สมาคมผู้สื่อข่าวต้านคอร์รัปชันประเทศไทย ได้จัดงานมอบรางวัลส่งเสริมการต้านคอร์รัปชันและส่งเสริมธรรมาภิบาลประจำปี 2567 โดยนายชวนหลีกภัยอดีตนายกรัฐมนตรีและอดีตประธานรัฐสภา เป็นประธานเปิดงานและมอบรางวัลพร้อมกล่าวปาฐกาพิเศษในหัวข้อคนรุ่นใหม่ใจสุจริต ดร.เอกเหลืองสะอาดนายกสมาคมผู้สื่อข่าวต้านคอร์รัปชันประเทศไทยกล่าวว่า การจัดงานครั้งนี้นับเป็นครั้งที่ 6 และก้าวสู่ปีที่ 13 ในการก่อตั้งสมาคมเพื่อยกย่องเชิดชู เป็นขวัญกำลังใจให้กับองค์กรหน่วยงานบุคคลและสื่อมวลชน ที่ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต นำหลักธรรมาภิบาลไปใช้เพื่อประโยชน์แก่ตัวเองและประเทศชาติ ด้วยความร่วมมือกับองค์กรระดับประเทศ อาทิ มูลนิธิต่อต้านการทุจริต องค์กรต่อต้านคอร์รัปชันประเทศไทย และภาคีเครือข่ายธรรมาภิบาลแห่งชาติ ทำให้การขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ชาติต่อต้านทุจริตเป็นไปอย่างเข้มข้น โดยเฉพาะการลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือกับสถาบันอุดมศึกษาทั่วประเทศ ในการผลักดันจัดตั้งสภาธรรมาภิบาลนิตินักศึกษาแห่งประเทศไทย เพื่อเป็นศูนย์กลางปลุกจิตสำนึกเยาวชนคนรุ่นใหม่ สร้างพลเมืองสุจริต โดยสมาคมได้ลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือกับสถาบันอุดมศึกษา 39 แห่ง และจะยกระดับก่อให้เกิดสภาธรรมาภิบาลนิสิตนักศึกษาแห่งประเทศไทยตามเจตนารมณ์ที่ตั้งไว้ สำหรับสื่อสารมวลชนที่ได้รับรางวัลในปี 2567 ที่นำเสนอข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับการส่งเสริมการต้านคอร์รัปชันได้แก่ 1. สถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 HD รายการข่าว 3 มิติ ข่าวผู้บริหารมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ทุจริตจัดซื้อจัดจ้าง 10 โครงการ 2. สถานีโทรทัศน์ช่อง 8 รายการลุยชนข่าวดำเนินการโดยนายพุทธอภิวรรณองค์พระบารมี ข่าวอดีตพระครมยักยอกทรัพย์วัดซุกทองนับร้อยล้านบาท และ 3. สถานีโทรทัศน์ช่อง 7 HD รายการคอลัมน์หมายเลข 7 เปิดกลโกงวงการสีกากีเรียกเก็บส่วยสถานบันเทิง 4. สถานีโทรทัศน์เนชั่นทีวี รายการสืบสวนความจริง เปิดโปงการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐ เปิดช่องฮั้วประมูลในสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมสวัสดิการและสวัสดิภาพครูและบุคลากรทางการศึกษา และ 5 เพจ Facebook อีซ้อขยี้ข่าวฉะเรียกรับผลประโยชน์โดยนักการเมือง สาวไปถึงตัวเทวดาสคบ ออสพันลี แดงห้าพระองค์ ใหญ่สามง่ามรายงาน